สำหรับโพแทสเซียมแล้วถือว่าเป็นธาตุอาหารหลักที่มีความจำเป็นสำหรับพืชเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดเขาขาดโพแทสเซียมเนี่ยจะทำให้ผลผลิตเราเนี่ยตกต่ำแล้วก็ไม่มีคุณภาพ โพแทสเซียมส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ในรูปแบบของผลึกที่เป็นหิน หรือจะได้มาจากการเผาไหม้อย่างขี้เถ้าถ่าน และในวันนี้เองนะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคการสกัดโพแทสเซียมจากขี้เถ้าถ่าน จะทำการแช่ขี้เถ้าถ่านกับน้ำเราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อย 3 คืน หลังจากเราเทขี้เถ้าถ่านลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการคนก่อน ในส่วนที่เป็นเศษถ่านเราจะเห็นว่าลอยอยู่ด้านบนให้เราเอาออก หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะแช่น้ำขี้เถ้าเนี่ยเก็บไว้ในร่มให้อากาศถ่ายเทได้ดี ตัวอย่างของพืชที่ขาดโพแทสเซียมนะครับตัวนี้จะเป็นพริกที่เราปลูกในกระถางก็คือลักษณะใบเขาเนี่ยจะซีด หลังจากที่เราแช่เป็นเวลา 3 คืนเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับเราจะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยไปใช้งาน ใช้ในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำเปล่า 10 ลิตร แล้วก็ราดรดบริเวณโคนต้น ควรที่จะใช้ในช่วงเวลาเย็น สามารถที่จะใช้ได้ตลอดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งจนกว่าลักษณะอาการที่เรากล่าวมาแล้วเนี่ยมันจะหายไป สามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตเลย ส่วนที่เป็นกากขี้เถ้านะครับเราสามารถที่จะนำไปโรยบริเวณโคนต้นไม้เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินได้ ประโยชน์ของการใช้โพแทสเซียมนะครับก็คือจะทำให้ต้นพืชของเรามีการเจริญเติบโตที่ดี มีความแข็งแรง เพิ่มสีสันให้กับพืชผักผลไม้ของเราได้ดี ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงรสชาติให้มีความหวานความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ยังสามารถที่จะช่วยป้องกันพวกแมลงได้บางชนิด ซึ่งขี้เถ้าถ่านเองนะครับถือว่าเป็นของเหลือใช้จากครัวเรือน ถือว่าเป็นโพแทสเซียมที่เราหาได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นโพแทสเซียมที่เราไม่ต้องลงทุน เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ จากที่ทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการสกัดโพแทสเซียมจากขี้เถ้าถ่านนะครับโพแทสเซียมส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ในรูปแบบของผลึกที่เป็นหิน หรือจะเป็นส่วนที่ได้มาจากการเผาไหม้อย่างขี้เถ้าถ่าน และในวันนี้เองนะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคการสกัดโพแทสเซียมจากขี้เถ้าถ่าน ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งของโพแทสเซียมที่หาได้ง่ายที่สุดนะครับสำหรับโพแทสเซียมแล้วถือว่าเป็นธาตุอาหารหลักที่มีความจำเป็นสำหรับพืชเป็นอย่างมาก เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูก ถ้าเกิดเขาขาดธาตุโพแทสเซียมเนี่ยลักษณะจะมีลำต้นที่แคระแกรนใบเนี่ยจะมีความเหลืองสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมจะมีน้ำเปล่า 1 ลิตร ควรเป็นน้ำสะอาดจะไม่ใช้น้ำประปาที่มีคลอรีน ถ้าจะให้ดีนะครับเราควรที่จะใช้เป็นน้ำฝนนะครับแล้วก็ขี้เถ้าถ่าน 100 กรัม ก็คือส่วนที่เหลือจากการเผาไหม้ของถ่านหรือของพวกไม้ต่างๆ ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นสีเทา แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบา ควรจะเป็นขี้เถ้าที่เรามีการเผาไหม้ค่อนข้างที่จะหมดแล้ว สามารถใช้ได้ทั้งขี้เถ้าเก่าขี้เถ้าใหม่สำหรับวิธีการทำนะครับเราจะทำการแช่ขี้เถ้าถ่านกับน้ำซึ่งวิธีการแช่นะครับก็คือโพแทสเซียมเนี่ยมันจะละลายน้ำค่อนข้างที่จะยากนะครับเราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อย 3 คืน ถ้าจะให้ดีแช่ประมาณ 1 สัปดาห์จะได้ผลค่อนข้างที่จะดี หลังจากเราเทขี้เถ้าถ่านลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการคนก่อน ในส่วนที่เป็นเศษถ่านเราจะเห็นว่าลอยอยู่ด้านบนให้เราเอาออก หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะแช่น้ำขี้เถ้าเนี่ยเก็บไว้ในร่มนะครับให้อากาศถ่ายเทได้ดี ซึ่งเราจะแช่อย่างน้อยเป็นเวลา 3 วัน เราไม่จำเป็นต้องคนอีกนะครับหลังจาก 3 วันแล้วนะครับตัวน้ำขี้เถ้าหรือน้ำสกัดโพแทสเซียมของเราเนี่ยมันจะมีการตกตะกอนตัวน้ำนี่จะใส แล้วก็เราสามารถที่จะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราแช่เป็นเวลา 3 คืนเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับเราจะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยไปใช้งาน ตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนก็คือ100 ซีซีต่อน้ำเปล่า 10 ลิตร ถ้าเกิดเป็นโพแทสเซียมสกัดจากขี้เถ้าถ่าน วิธีที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการผสมกับน้ำแล้วก็ราดรดบริเวณโคนต้น ตัวอย่างของพืชที่ขาดโพแทสเซียมนะครับตัวนี้จะเป็นพริกที่เราปลูกในกระถางก็คือลักษณะใบเขาเนี่ยจะซีดถ้าเกิดเราสังเกตที่สีของใบ เราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นกระดูกใบจะมีสีเข้มกว่าส่วนที่เป็นเนื้อใบ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ราดรดได้เลยนะครับควรที่จะใช้ในช่วงเวลาเย็น สามารถที่จะใช้ได้ตลอดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งจนกว่าลักษณะอาการที่เรากล่าวมาแล้วเนี่ยมันจะหายไปใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตเลย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราทานใบ หรือพืชผักสวนครัวที่เราทานผลนะครับเราสามารถใช้ได้หมดเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืช แล้วก็เพิ่มให้มันมีสีเขียวมากขึ้น หรือการกระตุ้นให้ติดดอกออกผลประโยชน์ของการใช้โพแทสเซียมนะครับก็คือจะทำให้ต้นพืชของเรามีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับมีความแข็งแรงเพิ่มสีสันให้กับพืชผักผลไม้ของเราได้ดี สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงรสชาติให้มีความหวานความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดพืชของเรานะครับไม่มีความเขียวนะครับหรือมีสภาพที่ไม่แข็งแรงนะครับเราสามารถที่จะใช้โพแทสเซียมสูตรนี้นะครับไปบำรุงได้เลย ซึ่งมันจะทำให้ต้นพืชต้นไม้ของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยป้องกันพวกแมลงได้บางชนิดนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดพืชของท่านต้องการธาตุอาหารโพแทสเซียมหรือขาดโพแทสเซียมนะครับท่านสามารถที่จะนำเอาเทคนิคการสกัดโพแทสเซียมจากขี้เถ้าถ่านเทคนิคนี้ไปทำได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้อย่างเห็นผล ซึ่งขี้เถ้าถ่านเองนะครับถือว่าเป็นของเหลือใช้จากครัวเรือน ถือว่าเป็นโพแทสเซียมที่เราหาได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นโพแทสเซียมที่เราไม่ต้องลงทุน เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เทคนิคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคนึงในการสกัดโพแทสเซียมเพื่อใช้งานเอง จากที่ทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ